สวัสดีครับทุกคนครับ รถกอล์ฟไฟฟ้า Forever วันนี้เรามีรุ่นสุดพิเศษมานำเสนอทุกคนเลย ก็คือจะเป็นรถที่ดูหรูหราที่สุดตั้งแต่มีมาตั้งแต่มีรถกอล์ฟมา ก็คือเจ้าคันนี้เลย รถกอล์ฟคันนี้ชื่อรุ่นว่า V Version นั่นเอง รุ่นนี้จะเป็น V สี่สิบสอง นะครับ ก็คือ สี่บวกสอง ที่นั่ง เรามาเริ่มกันที่ภายนอกกันเลยนะครับ คันนี้ให้ความรู้สึกหรูหราใช้ที่ไหนคือหรูหราคือโดดเด่นเลย เหมือนรถ Rolls-Royce ของรถกอล์ฟเลยคันนี้ ไฟหน้าเขาเป็นแบบนี้นะครับสองข้างเป็นหลอดไฮโดรเจน แล้วก็มีไฟเลี้ยวทั้งสองข้างเลย กันชนเขาเขาจะยื่นออกมาตรงนี้ครับ เหมือนคล้ายๆกับหน้ารถยนต์เลย แล้วก็มีในส่วนของกันชนหน้าที่เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ มันสร้างความหรูหราความโออาความโอโถงให้รถคันนี้ ไฮไลท์ของเขาเลยคันนี้ก็คือการที่เขาเป็นกระจกโค้ง สังเกตไหมครับว่าธรรมดารถกอล์ฟเขาจะเป็นตัดขึ้นไปตรงๆเลย แต่คันนี้เขาเป็นกระจกโค้งครับ อย่างนี้เลย เหมือนกับรถในอนาคตเลยในแบบ Jurassic Park ที่มันอยู่ในลูกกลมๆอะครับ อันนั้นก็จะคล้ายๆกับอย่างนี้เลยที่มันเป็นโค้งๆอย่างนี้ มันให้ความรู้สึกดูเหมือนรถอนาคต แล้วก็ดูหรูหราไปด้วย แล้วก็ความพิเศษเลยรถกอล์ฟธรรมดาเขาจะไม่มีไม้ปัดน้ำฝนนะครับ แต่คันนี้มีให้เอาไว้สำหรับเวลาฝนตกนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เลยที่ฝนเพิ่งเทเม็ดลงมานะรถยังเปียกน้ำอยู่เลย ด้านข้างนะครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็คือหลังคาเขาจะโค้งอย่างนี้เลย ไม่เหมือนกับรถกอล์ฟทั่วๆไปนะครับ มันเลยจะดู วี ไอ พี มากๆเลย เป็นที่นั่งแบบสี่บวกสองนะครับ ก็จะเป็น สอง สอง แล้วก็ สอง ข้างหลังครับ ก็จะนั่งได้ หก ที่นั่งทั้งหมด อันนี้เป็นข้างๆนะครับ นอกจากข้างหน้าจะใหญ่แล้ว บอดี้หลังเขาก็ใหญ่ตามนะครับ มันต้องรับกันกับความโอโถงของรถคันนี้ ข้างหลังเขาก็จะมีที่จับให้ด้วย ที่จับอย่างนี้เลยสำหรับการตกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตอนหลังก็จะมีเป็น ไฟเบรก ไฟตอนกลางคืน แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นกลมๆ เพราะว่ารถเขาดีไซน์มาออกว่าในคอนเซปต์แบบทุกอย่างมันกลมหมดเลย ทุกอย่างก็จะกลมๆตามไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหูกระจกนะครับของรถคันนี้มีสองด้านเลยในส่วนของล้อนอกจากตัวจะใหญ่แล้ว ล้อเขาก็ใหญ่ตามด้วยครับ สังเกตได้เลยว่าคันนี้เป็นล้อขอบ สิบสอง นะครับ เป็น อาร์ สิบสอง ธรรมดารถกอล์ฟอะครับ ที่ เราปล่อยเช่าหรือว่าทั่วๆไปเขาจะเป็นล้อขอบ แปด แล้วก็มีล้อขอบ สิบ ด้วย แต่คันนี้ล้อขอบ สิบสอง เกือบเกือบเท่าอาตีซะว่าคล้ายๆกับรถ Eco Car เลยครับ ล้อใหญ่ขนาดนี้ แล้ว sizing ของเขาตัวของเขา body ของเขา มันพอๆกับรถ Eco Car ต่อไปมาภายในกันเลย ภายในเขาเป็นยังไงบ้าง คันนี้ต้องบอกเลยว่ามีของเล่นเยอะมาก เพราะว่ารถเขาทำให้ดูไฮเทคแล้วหรูหราแล้ว อ่าเขาก็ต้องมีพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนทั่วๆไปเลยเหมือนเราสตาร์ทรถยนต์นะครับ เวลาเปิดเขาจะมีเสียงด้วย ตื้อขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค แสดงว่ารถคันนี้ได้สามารถขับออกไปได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเครื่องไฮไลท์ต่อไปเลย เขามีจอ จอที่แสดงสถานะนะครับว่าเขา วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นศูนย์เพราะว่าเราอยู่กับที่อยู่ อันนี้นะครับความเร็วเขาก็จะเป็นศูนย์อยู่เวลาเราวิ่งความเร็วเขาก็จะขึ้นนะครับ เหมือนรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้เลย จากหน้าจอเข็มนะครับที่เป็นม่านวัดเขาก็จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดเลย เป็นหน้าจอ เอช ดี อย่างนี้เลย แต่ว่าอันนี้เปื้อนหน่อยเขาต้องต้องไปลอกฟิล์มออกเพื่อความใหม่ของคุณลูกค้าเลย ตัว indicator บอกว่าไฟฟ้าเราเหลือเท่าไหร่แล้วฝั่งนี้เลย วิ่งมาเท่าไหร่ต่อการใช้หนึ่งครั้งนะครับ กับเลขไมล์ของรถคันนี้เลย อยู่แถวนี้เลยครับ แล้วก็เซตได้ด้วย คือกดอันนี้ อ่าเขาก็จะ reset ให้แล้ว โซนของเขานะครับ หน้าจอเขาจะแบ่งเป็น สอง อันเลย ข้างบนจะเป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ ส่วนชั้น สอง เขาก็จะเป็นพวกวิทยุวิดีโออะไรพวกเนี้ยครับ เวลาใช้ก็ง่ายๆเหมือนรถยนต์เลยก็คืออ่ากด power ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้
จะเอาอย่างไร
แล้วเราก็ปรับได้เลย
จะทำอย่างไร ที่จะสามารถจัดสรรครู
แล้วพิเศษจริงๆก็คือคันเนี้ยเขาพอเขามีวิทยุแล้ว เขาก็ต้องมีลำโพง ลำโพงจะอยู่แถวผู้โดยสารแถวสองนะครับสองข้างเลยมีลำโพงให้สองตัวสำหรับใช้แบบเพื่อความบันเทิง เปิดสมมุติว่าใช้ในงานหมู่บ้านนะครับ ก็คือเซลล์ก็จะขับรถกอล์ฟไป หรืออาจจะเปิดเพลงแบบว่าเพลงคลอคลอหน่อยเลยครับที่เป็นธีมเกี่ยวกับบ้านในไทยนี้หรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขามีแล้วเขาต้องใช้อ่า ต่อไปยังไม่หมดเขาสามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้นะครับ อาจจะเป็นชาร์จแบตหรือว่าจะต่อเพลงก็ได้นะครับ จากโทรศัพท์เข้าในเครื่องนี้เลย แล้วก็มีสาย AUX ตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบได้ง่ายๆเลย ต่อไปในส่วนของ panel ตรงนี้ก็จะเป็นเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟไฟกระพริบไฟฉุกเฉิน อ่าอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ นี่เวลาเวลาเรากดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินเขาก็ขึ้นมานะครับ หน้าจอเหมือนรถยนต์ทุกประการเลยหน้าจอเขานะครับ สวิตช์นี้จะเป็นเดินหน้านะครับ เวลาเดินหน้าเขาก็จะไม่มีเสียงเนาะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสวิตช์ N ก็คือสวิตช์จอดนะครับ แล้วก็สวิตช์ถอยหลังก็จะกดนี้ แล้วเขาจะมีเสียงถอยหลังมาด้วย เพื่อเตือนให้ทั้งคนขับ แล้วก็คนที่อยู่ข้างหลัง ได้รู้ว่ารถคันนี้กำลังถอยแล้ว แจ้งเตือนให้ระวังนะครับ ถึงแม้คอนโซลเขาจะใหญ่แต่ว่า ความพิเศษของเขาเลยเขามีที่เก็บของมาให้นะครับทั้งสองด้านเลยก็คือจริงๆแล้วที่เก็บของสองด้านนี้นะครับก็คือแนะนำว่าให้เก็บพวกสายชาร์จอะไรจะได้ง่ายๆครับจะได้ไม่หายคนขับอันนี้ก็จะเป็นก้านไฟหน้านะครับอันนี้เป็นไฟหน้าไฟสูงปรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอย่างนี้เลยเหมือนเหมือนรถยนต์เลยแล้วก็ต่อไปจะเป็นในสวิตช์ของก้านใบปัดน้ำฝนนะครับเราจะลองให้ดูเลยแล้วกด on ตึ๊บ นี่เขาจะขึ้นอย่างนี้เลย เวลาฝนตกนะครับใช้ได้ง่ายๆเลยแล้วก็สังเกตว่าจะมีอันเล็กๆอันนึงนะครับตรงก้านปัดน้ำฝนนะครับเวลากดเขาจะเป็นแตร อ่าอย่างนี้เลยครับง่ายๆเลยกระจกนะครับกระจกมองหลังเขาก็มีให้นะครับกระจกมองหลังเขาจะอยู่ตรงกลางกระจกบานหน้าครับที่เป็นโค้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเอาจริงคันนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเทสลานะเนี่ยไอหลังคาของเทสลาครับที่มันจะ slope ไปหมดเลยอย่างนี้เลยครับจนถึงเกือบเกือบหัวเราเลยนะเนี่ยเกือบถึงผู้โดยสารตอนหน้าเลยนะครับในส่วนของเบาะแน่นอนว่ารถ วี ไอ พี ขนาดนี้แล้วเบาะเขาต้อง วี ไอ พี ตามด้วยจะไม่ใช่เหมือนเบาะรถกอล์ฟทั่วไปที่เป็นชิ้นเดียวแผ่นเดียวทั้งแถวเลยนะครับอันนี้เขาก็จะแยกเป็นตัวตัวเลยเริ่มกันที่ที่เท้าแขนเลยที่เท้าแขนจะมีให้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับผู้โดยสารตอนกลางหรือตอนท้ายของเบาะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเบาะนุ่มๆอย่างนี้เลยอันใหญ่ๆเป็นแบบของแต่ละคนเลยนะครับแล้วก็จะมีซีลพลาสติกมาให้อีกเอาไว้ให้ลูกค้าแกะเองนะครับจะได้ไม่สกปรกต่อไปข้างๆคนขับจะมีเป็นเบรกมือนะครับเบรกมือแบบแบบมืออย่างนี้นะครับเวลาเราดึงขึ้นเขาก็จะมีสัญลักษณ์เบรกมือขึ้นมาตรงที่หน้าจอแบบนี้ด้วยนะครับเหมือนรถยนต์อีกเช่นกันเป็นแถวคู่นะครับก็คือแถวหนึ่งจะมีสองเก้าอี้นะครับนี่เป็นแถวกลางนะครับเป็นแถว วี ไอ พี ในส่วนของแถวท้ายก็จะเป็นหันหลังชนกับผู้โดยสารตอนกลางนะครับเป็นอย่างนี้เลยแต่ก็ยังเป็นเบาะแยกอยู่นะยังไม่ลืมความ วี ไอ พี ออกไปนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนตรงนี้ด้วยแล้วความพิเศษไปกว่านั้นก็คือมีมือจับกันตกด้วยนะครับเป็นอันใหญ่ๆเลยธรรมดารถกอล์ฟทั่วไปจะเป็นแบบอันเล็กๆนะครับแต่คันนี้ก็คือตัวใหญ่แล้วเขาต้องใหญ่ทุกอย่างเขาต้องอลังการทุกอย่างในส่วนของพื้นเขานะครับพื้นของทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับเขาจะเป็นหนัง เขาจะไม่ใช่แผ่นยางหรือแผ่นพลาสติกนะครับอันนี้เขาใช้แผ่นหนังเลยเขาจะได้ดูอลังการดูแกรนนะครับแผ่นหนังคล้ายๆกับตัวเบาะแต่มันมันไม่นิ่มเท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเร่งและอันนั้นเป็นเบรกของเขานะครับ นอกจากออปชันคันนี้ที่จะตัดเต็มแล้วกับทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอดี้ข้างในภายในภายนอกที่นั่งทุกอย่างถือว่า วี ไอ พี หมดเลยไปลองดูกันดีกว่าว่าเวลาขับเขาจะ วี ไอ พี เหมือนกับข้างนอกและข้างในของเขาไหมไปลองดูกันเลย ต้นเลยนะครับเรามาเปิดรถกันเลยอ่าพอเปิดขึ้นก็จะมีหน้าจอติดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปลดเบรกมือลงสังเกตนะคะว่าหน้าจอเขาก็จะเป็นมีปุ่มเบรกมือครับสีแดงๆตรงนี้แล้วเวลาเราปลดลงเขาก็จะหายไปอย่างนี้เลยนะครับแสดงว่ารถไม่ได้ล็อกเบรกมือไว้แล้วสามารถออกได้เลยแล้วเราก็กดเดินหน้าเลยตึ๊บอันนี้นะครับหน้าจอก็จะขึ้นสวิตช์ F ขึ้นมานะครับก็คือเดินหน้าแต่ว่าถ้าเราถอยหลังมันจะขึ้นเป็น R ด้านนี้นะครับ โอเค เรากด F เพื่อเดินหน้า แล้วเราไป test กันเลย เวลาเขาออกตัวเขาก็จะออกตัวคล้ายๆกับรถยนต์นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวถังเขาค่อนข้างหนักและคันใหญ่ ให้ความรู้สึกค่อยๆไป ค่อยๆพุ่งไป ไม่ได้แบบว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เหมือนรถกอล์ฟคันอื่นๆที่เป็นคันเล็กต่อไปเราจะมาลองความเร็วศูนย์จนถึง max speed ของคันนี้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะดูดีขนาดไหนไปดูเลย พื้น เบรกตึ๊บ อ่าถือว่ารถ body ใหญ่คันใหญ่ แต่ว่าอัตราเร่งเขาถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ เขาพอๆกับรถกอล์ฟคันเล็กๆ ทั่วๆไปเลย มุมมองการโดยสารของเขานะครับ ถึงแม้จะเป็นรถคันใหญ่ แล้วก็มีเสา A ที่มันหนาขนาดนี้ แล้วก็คอนโซลที่มันสูงขนาดนี้ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าทัศนวิสัยเขาขับได้ดีมาก เพราะว่าเขาตัวรถเขากับที่ตำแหน่งที่นั่งเขาสูงกว่าในรุ่นของ O Version อีก ดังนั้นแล้วเหมือนเราขับ เอส ยู วี คันสูงๆเลยนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาในส่วนของทัศนวิสัยการมองเห็นทุกมุมเลยสำหรับข้างหน้านะครับ ในส่วนของช่วงล่างของคันนี้นะครับ เขาจะไม่ได้เน้นแนวสปอร์ตเลย เขาจะออกไปทางสุขุมครับ นุ่มๆเลย ก็คือรถคันนี้ก็คือนุ่มๆเลย นิสัยแบบเหมือนรถผู้ดีผู้ดีหน่อยนั่งแล้วก็นิ่มๆเลยนะครับ จะไม่แบบว่ากระโตกโหวกเวกหรือว่าแข็งๆนะครับ เหมือนรถกอล์ฟแบบอื่นๆ หรือคันเล็กๆนะครับ เขาจะขับออกมาได้นิ่มๆเลย อย่างเช่นเหมือนขึ้นลูกระนาดนี้นะครับ เขาก็จะนิ่มๆเลยนะครับ เขาจะไม่แข็งกระด้างเลย โอ้อันนี้โคตรดีเลยนะครับ อันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นรถคันใหญ่ แต่ว่าเวลาเข้าซอกซอยอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันง่ายเลยอะ่ะ เหมือนเหมือนเราขับรถ Eco Car แต่เป็น Eco Car เวอร์ชันที่เป็น เอส ยู วี นะครับ ก็คือถนนข้างหน้าเราจะไม่เห็นหน้ากระโปรงรถเลย เขาก็จะหายไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องยนต์ และเราก็จะเห็นข้างหน้าได้แบบชัดๆเลย ไม่ไม่ต้องแบบว่าเหมือนขับรถเก๋งนะครับ ที่มันมองยากหน่อย อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองศูนย์ถึง max speed แล้วก็ลองเบรกนะครับว่าเบรกเขาจะหนักแน่นหรือว่าหัวทิ่มไหม อันนี้นะครับ แล้วก็หยุด คือเบรกเขาจะไม่หัวทิ่มเลยนะครับ เขาจะค่อยๆเบรกไปเลย แต่ว่าเอาอยู่นะครับ เบรกเขาเอาอยู่ แต่ว่าเขาจะไม่เบรกหัวทิ่มไปเลยนะครับ คือนุ่มนวลเหมาะจะเป็นผู้ดีมากเลย คือถ้าเปรียบเทียบรถคันนี้ เป็นเหมือนรถยนต์ คันนี้จะเป็น Rolls-Royce ของรถกอล์ฟเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันนิ่งมันเงียบมันนั่งสบายมันนุ่มจริงๆไม่ได้อวยนะ <laughs> พูดจริงๆเลย เห็นไหมขึ้นขึ้นตรงลูกระนาดนะครับไม่ว่าจะกี่อันก็จะเด้งเลยนะครับมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยทัศนวิสัยแม้ว่าโป่งข้างเขาอาจจะใหญ่หน่อยหรือว่ากันชนหน้าเขาจะใหญ่หน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่า มันเห็นหมดทุกมุมเลยอ่ะ มันไม่มีจุดบอดเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขาสูงมากจริงๆแล้วก็มีกระจกมองข้างแล้วก็กระจกมองหลังให้ด้วยนะครับทำให้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยหรือว่ามุมมองมุมอับสายตาอะไรเงี้ยครับ ความเป็นรถคันใหญ่ของเขานะครับที่เขาน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วก็ sizing เขาค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับรถกอล์ฟนะครับก็คือคันเนี้ย sizing จะค่อนข้างใหญ่สุดแล้วล่ะ ทำให้การขับขี่เขามัน smooth มันนุ่มนวลมัน perfect ไปหมดเลยนะครับไม่มีคันไหนถือว่าเอามาเปรียบเทียบคันนี้ได้จริงๆเพราะว่าเขาคือ Rolls-Royce ของรถกอล์ฟเลยนะครับแล้วก็วงเลี้ยวเขาอันนี้อาจจะเป็นจุดด้อยของรถคันใหญ่ซะหน่อยแต่ว่าลองดูกันว่าซอยอย่างนี้เขาจะเลี้ยวได้ไหมนะครับกับวงเลี้ยวเขาลองดูนะครับปึ๊บก็คือวงเลี้ยวเขาค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่านอกจากล้อเขาจะเป็นล้อขอบสิบสองแล้วที่ใหญ่มากสำหรับรถกอล์ฟนะครับเขาก็อาจจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงในการถอยหรือการกลับรถนะครับแต่ว่าก็กลับทีเดียวก็คือได้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นรถกอล์ฟคันอื่นๆอาจจะแค่รอบเดียว นะครับหน้าจอความเร็วเขาจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับความเร็วคันนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ประมาณสามสิบกว่าๆนะครับก็คือถือว่าไม่เร็วไม่ช้าเลยสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้ถอยหลังนะครับเขาอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าข้างหลังเขาค่อนข้างใหญ่บั้นท้ายเขาใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรเพราะว่าเราก็มีกระจกมองข้างนะครับอยู่ก็คือเราจะเห็นหมดทุกมุมเลยนะครับข้างหลังค่อยๆถอยไปนะครับก็ไม่ไม่ยากไม่ไม่ไม่ต่างจากรถกอล์ฟคันเล็กมากนะครับแต่ว่าเอาแค่ดูใหญ่แต่ว่าการขับขี่เขาไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับสำหรับรถกอล์ฟคันนี้นะครับบางคน ลูกค้าสงสัยว่าเฮ้ยถ้าซื้อไปแล้วโอ้โห อุปกรณ์ออปชั่นมันเยอะขนาดนี้ถ้ามันพังมันจะเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกตรงนี้หรือว่าหูกระจกทุกส่วนเลยนะครับของรถคันนี้ก็คือ Golf Forever จะมีสต็อกอะไหล่ให้อยู่แล้วครับเพราะว่านอกจากบริษัทเราจะขายรถกอล์ฟแล้วเรายังให้เช่ารถกอล์ฟด้วยนะครับดังนั้นแล้วอะไหล่ทุกตัวหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับเรามีสต็อกให้ครบนะครับในส่วนของไฟตอนกลางคืนนะครับเขาจะมีไฟหน้าให้ด้วยนะครับสองข้างแล้วก็ไฟเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็นอกจากข้างหน้าแล้วเรายังมีข้างหลังให้ด้วยนะครับเป็นไฟเลี้ยวไฟตอนกลางคืนเรามาดูในมุมมองของผู้โดยสารตอนกลางบ้างนะครับว่าเป็นยังไงลองขึ้นกันไปเลย อันนี้นะครับอย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือมือจับสำหรับขึ้นลงนะครับแบบว่าง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กนะครับเวลาต้องก้าวนะครับอาจจะลำบากสำหรับผู้สูงอายุเขาก็จะมีตรงนี้มาให้ครับเป็นมือจับให้โหนขึ้นไปนะครับแล้วก็มีที่แขวนถุงให้นะครับตรงนี้อ่าลองดูแขวนกระเป๋าว่าจะเป็นไงกันนะครับแขวนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นที่แขวนกระเป๋าตรงนี้แล้วก็ที่ใส่ของนะครับอันนี้ก็เหมือนรถยนต์อีกเป็นตะข่ายนะครับเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้ข้างหลังนะครับสำหรับมุมมองผู้โดยสารตอนท้ายจะเป็นไงลองขึ้นไปนั่งกันเบาะคงคอนเซปต์เดิมเลย วี ไอ พี นั่งสบายหรูหรานุ่มนวลข้างหลังที่วางเท้าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยราวจับขนาดใหญ่มากๆเลยจริงแล้วก็ล้อขอบสิบสองนะครับเขาก็จะเป็นลายอย่างนี้เลยจะเป็นให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตทั้งหรูหรานะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับฝากคันนี้นะครับ Forever V Version V สี่สิบสอง นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสายหรูสาย วี ไอ พี นะครับสำหรับคันนี้เลยไม่มีใครเกินแล้วจริงๆ Rolls-Royce ของรถกอล์ฟนะครับคือคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของราคาคันนี้นะครับถือว่าเพิ่มไม่มากจากรถกอล์ฟธรรมดาทั่วไปแต่ได้เป็น Rolls-Royce ของรถกอล์ฟเลยเราจะทิ้งให้ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ